สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับผม นี่มาตกปลาอีกแล้วครับผม คลองข้างถนนครับ ไว้ธรรมชาตินะครับเนาะ มาลุ้นกันครับ ว่าสิมีโตบ่นะ มาลุ้นกัน มีโตผมก็สิลง บ่มีโตผมก็สิลงครับพี่น้อง อ่ะ เดี๋ยวคลิปนี้ไปลุ้นกันครับพี่น้อง ไป มันกะสิเสียงดังแหน่จักหน่อยเด้อครับพี่น้องเด้อ ว่าอยู่ข้างถนนครับ รถหลาย ไปครับ ไปเบิ่งกันครับพี่น้อง สิมีโตบ่ พูดถึงว่ามีบ่มีผมก็ได้ไปตัวหนึ่งแล้วครับ ปลานิลน้อย ลูกปลานิลครับพี่น้อง อ่ะ มาลุ้นกันครับผม แต้มที่สองสิมาบ่มื้อนี้ ลุ้นกัน ลุ้นกันครับพี่น้องครับ มีตอดอยู่ครับพี่น้อง มีตอดอยู่ มีตอดอยู่ครับ ตอดอยู่ ตอดอยู่ ตอดอยู่ครับ นี่แหละครับ ปลานิลครับ มาครับ แต้มที่สองครับพี่น้อง แต้มที่สองมาแล้วครับ หลุดครับพี่น้อง แต้มที่สองมาแล้วพี่น้อง ไปดูกันต่อ ชมกันต่อครับพี่น้องครับ ไป นี่ครับ โตใหญ่ขึ้นมาอีกจักหน่อยครับพี่น้อง เออ ใส่สวยครับ ใส่สวยครับ ใส่สวยอยู่ครับ ใส่สวยๆนะจ๊ะ ใส่งาม ใส่งามอยู่ครับพี่น้องครับ ได้อยู่ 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 โอ้ กินสลึกเลย แต้มที่สามมาแล้วครับ กะถือบ่ใหญ่เนาะครับ แต่ว่าก็ใส่กำลังงาม โอ้ปวดยากพี่น้อง ไป แต้มที่3ไว้แล้วครับเรียบร้อย หมดกัดกัดตีนโอ้พี่น้องเปลี่ยนจุดเปลี่ยนจุดหมด เดี๋ยวไปดูตัวที่4กันต่อครับมีตัวอยู่ครับแต่ว่าเดี๋ยว หาจุดลงดีๆก่อน หมดกัด ไปครับไป น้อง ลงทางกี่ดีกว่าครับ อ๋อ เป็นไหน มาลุ้นกันครับพี่น้อง ตัวที่สี่สิมาบ่ ตัวที่สี่ตัวที่สี่ ต่อแล้วครับต่อแล้วครับพี่น้อง ต่อแล้วต่อแล้ว ใจเย็นใจเย็นไอ้หนู กินให้มันดีๆกินให้มันดีๆ กินให้มันดีๆ ไปแล้วลากแล้วพี่น้อง ไปพุ่นเหรอ อ๋อไปแล้วพุ่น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 น่ะ ไปละพุ่นพุ่น แล่นไปละ พุ่นเขาปลาลากเขาปลาพี่น้อง บู๊ย ลากเขาปลาพุ่น เอา ทั้งไหนว่ามา เจ้าที่ลากไปยังเขาปลาเขาดง ถอยออกมาดิ วันไปแล้ว กินติดมันก็ติดอยู่ ครับแต้มที่ ตัวที่สี่มาแล้วครับพี่น้อง ตัวที่สี่ครับตัวที่สี่ ตัวที่สี่ ไส้ทอดกรอบครับไส้ทอดกรอบ ตอนกรอบเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ ตัวที่สี่มาแล้วครับ ไป ลุ้นกันต่อครับพี่น้องครับ โอ้ย รถกันหลายหลาย เสียงดังเลยเด้อพี่น้องเอ้ย รถหลายครับข้างถนน ต้องขอโทษขออภัยด้วยครับเด้อ รถหลายครับ ตกอยู่ข้างทางครับพี่น้อง ไปจุดเดิมครับ ลุ้นกัน ตัวที่ห้าสิมาบ่เนาะ ไปครับ ย้ายครับพี่น้องครับ ย้าย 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 เปลี่ยนแดนครับ เปลี่ยนแดน เปลี่ยนฝั่ง เปลี่ยนแดน เปลี่ยนฝั่งพี่น้อง มาทางพี้บ้าง อ่ะ ลงทางนี้บ้างพี่น้อง เอ้า ติดอยู่บ่ โอ้ เนี่ยพี่น้อง ผมคิดว่าสิบ่กินครับ โอ้ ตัวที่ห้าครับ มาอยู่บ่ครับ เอ้า โอ้ย เฮ็ดนิ่งเกินไปหัวหน้า อ่ะ ตัวที่ห้าครับ อ่ะ นิ่งครับ นิ่ง นิ่ง เอาเปลี่ยนจุดครับ เดี๋ยวไปทางพุ่น อ่ะ เปลี่ยนจุด เปลี่ยนจุดครับพี่น้อง เปลี่ยนจุดกัน เปลี่ยนจุดครับ เบิ่งครับ ทางพุ่นสิมีโตอีกบ่ ผมบ่ได้ ผมมาลงไป 3-4 มื้อที่แล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งกันต่อครับ ว่าสิมีโตบ่ อ่ะ ลุ้นไปลุ้นกันครับ น่ะพี่น้อง มีไอ้กับสองตัว แล้วก็ปลานิลอีกห้าตัวครับพี่น้อง นี่ครับ มาเบิ่งกันครับ มาเบิ่งกันต่อครับ ว่าสิมีตัวบ่นะครับเนาะ มาลุ้นนำกันครับ หมายนี้ครับ มา มา มาลุ้นนำกันครับพี่น้อง สิเป็นจังใดนะฮะ สิมีโตให้เชยชมบ่ จุดนี้ ไปแล้วครับ ดึงไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้วพี่น้อง มาแล้ว นี่ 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 ครับ ยังมีโต ยังมีโตครับพี่น้อง แต้มที่ 6 ยังมีอยู่ครับ เนี่ยครับพี่น้อง ตัวที่ 7 มาแล้วครับ ไส้ทอดกรอบครับ กรอบครับผม ทอดกรอบ ทอดกรอบครับพี่น้อง เจ็ดตัวมาพี่น้อง ไปที่ 7 ตัวที่ 7 นะจ๊ะ เหยียบเหยื่อเข้าไปหน่อย ไส้เดือนครับผม เหยื่อครอบจักรวาล ภาษาอีสานเอิ้นขี้จะโลยครับ <laughs> ภาษากลางเขาเอิ้นไส้เดือน ภาษาลาวเขาเอิ้นไส้เดือนคือกันครับ แต่ว่าภาษาบ้านผมเขาเอิ้นขี้จะโลยครับ อ่ะ กะคลิปนี้กะเอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับพี่น้องเนาะ ได้เวลาอันสมควรแล้วครับ ในบ้านครับพี่น้อง กะพอได้ทอดอยู่นะฮะ รวมๆทั้งเบิดกับประมาณ 8-9 โตนะครับพี่น้อง เนี่ย ประมาณ 8-9 ตัวนะจ๊ะ สวยงาม สวยงามครับพี่น้องครับ นะ กะคลิปนี้นะครับ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาว่ากันใหม่นะครับ คลิปนี้ผู้ใดมักได้ชอบก็ฝากไว้นำนะครับเด้อ ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้นำครับพี่น้อง ไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม